สวัสดีครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรกครับแนวทางสูงแรกกับผมครับหนึ่งสูงแรกครับพบกันประจำวันเสาร์ที่สี่กุมภาพันธ์ครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพบกับแนวทางสูงแรกครับครึ่งแรกไม่ยิงย้ำครึ่งหลังครับตามเทคนิคการลงทุนสูงแรกของเรานะครับ ถ้าที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ครับแอด ไอ ดี ไลน์ครับด้านหน้านี้หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้านี้ครับเพื่อขอเข้าร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับในกลุ่มสอนเทคนิคการคัดบอลครับคัดบอลอย่างไรให้เกิดสกอร์ สอนเทคนิคการลงทุนครับลงทุนอย่างไรให้ได้กำไรครับมีบอกอยู่ในกลุ่มครับ วี พี หนึ่ง วี พี สอง ก็เต็มมาที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เปิด วี พี สาม วี พี สี่ เพื่อกับรองรับสมาชิกนะครับ เข้ากลุ่ม วี พี ของเรานะครับถ้าที่สนใจก็แอด ไอ ดี ไลน์ครับด้านหน้านี้ครับขอเข้าร่วมกลุ่มกันได้เลยก่อนอื่นก็ขอสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ให้ไปครับตัว วี พี ของผมก็ทำกำไรกันไปได้ครับยิงครึ่งแรกสองประตูครับ แล้วก็จบเก้าสิบนาทีที่เสมอกันไปสองประตูต่อสองครับครึ่งแรกเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับฟุตบอลซาอุครับแต่ก็พลาดไปสองคู่ครับพลาดคู่แรกเลย ฟุตบอลอินเดียครับยิงครึ่งแรกยิงครึ่งหลังครับหนึ่งประตูครับแต่ว่าไปยิงช่วงท้ายเกมครับแล้วก็ไปพลาดอีกคู่หนึ่งก็บอลเยอรมันครับคู่สุดท้ายครับก็ต้องขออภัยครับคู่ที่พลาดด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีตัว วี พี ของผมครับหนึ่งตัวครับพร้อมกับตัวแถมอีกเช่นเคยครับตัว วี พี ของผมวันนี้เตะไวครับเป็นฟุตบอลออสเตรเลียเอลีกครับซิดนีย์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการเยือนของเซนทรัลโค้ชมารินอสครับคู่นี้เตะเวลาบ่ายโมงตรงครับ สิบสามนาฬิกาครับ คู่นี้ครับเป็นตัว วี พี ของผมครับเตะไวครับ วันนี้ก็ฝนตกครับเพชรบูรณ์ฝนตกครับที่ไหนฝนตกบ้าง ไปดูราคากันเลยครับราคาเปิดมาครับเป็นเจ้าบ้านครับซิดนีย์ เอฟ ซี ครับต่อราคาปอครับเหลือ ศูนย์จุดสองห้า ครับจ่ายน้ำฝั่งเจ้าบ้านครับ ศูนย์จุดแปดแปด จ่ายน้ำฝั่งทีมเยือนครับ หนึ่งจุดศูนย์สอง ราคาปัจจุบันก็ยังต่อราคาปอปาอยู่นะครับจ่ายน้ำฝั่งเจ้าบ้านครับ ศูนย์จุดแปดเจ็ด จ่ายน้ำฝั่งทีมเยือนครับเซนทรัลโค้ชมารินอสครับ หนึ่งจุด ศูนย์สาม ราคาสูงครับเปิดมาสูง สองจุดเจ็ดห้า ครับจ่ายน้ำฝั่งสูงครับ ศูนย์จุดเก้าสาม จ่ายน้ำฝั่งต่ำครับ ศูนย์จุดเก้าสาม สูงปัจจุบันครับขยับขึ้นมาเป็นสูงสามครับจ่ายน้ำฝั่งสูงครับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ น้ำเต็มเลย จ่ายน้ำฝั่งต่ำครับ ศูนย์จุดแปดห้า เจ้าก็ให้ความสำคัญกับหน้าบอลสูงนั้นค่อนข้างชัดเจนครับขยับราคาขึ้นมาหนึ่งกิ๊กครับจาก สองจุดเจ็ดห้า ขึ้นมาเป็นสูงสามครับ ไปดูราคาพูกันบ้างครับเปิดมาครับจ่ายเจ้าบ้านชนะที่ สองจุดหนึ่งห้า เสมอจ่าย สามจุดสี่ศูนย์ และทีมเยือนชนะจ่าย สามจุดสี่ศูนย์ เช่นกัน ราคาพูปัจจุบันครับ จ่ายเจ้าบ้านชนะที่ สองจุดศูนย์ห้า เสมอจ่าย สามจุดเจ็ดห้า และทีมเยือนชนะจ่าย สามจุดสามศูนย์ ราคาพูเสมอที่ สามจุดเจ็ดห้า ในฟุตบอลราคาแฮนดิแคปปอปาหรือ ศูนย์จุดสองห้า นี่เป็นราคาพูเสมอที่ค่อนข้างแพงครับ แล้วก็อยู่ในหน้าบอลต่อครับที่บอลต่อจะเปิดเกมบุกเข้าใส่ บอลรองครับแต่ราคาพูบอลรองครับ สามจุดสามศูนย์ นี่คือบอลรองมาสู้ครับแต่ว่าบอลต่อก็เปิดเกมคือมันจะเปิดเกมแรกกันครับคือไม่มีใครยอมใครครับไม่มีใครอุดครับราคาแบบนี้ครับเปิดเกมแรกกันครับฟุตบอลถ้าเกิดเปิดเกมแรกกันครับโอกาสมีประตูมันก็เกิดขึ้นสูงครับเราลงทุนสูงแรก เน้นการลงทุนครับเรามาดูผลงานในลีกครับของทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านครับซิดนีย์ เอฟ ซี ครับตอนนี้อยู่อันดับที่แปดครับแข่งสิบสี่นัดครับชนะห้าเสมอสองแพ้เจ็ดครับยิงได้ยี่สิบประตูครับเสียไปยี่สิบสามประตูครับมีสิบเจ็ดแต้มครับอยู่อันดับที่แปด เรามาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับเซนทรัลโค้ชมาริเนอร์ครับ แข่งสิบสี่นัดเท่ากันครับชนะเจ็ดเสมอสองแพ้ห้า ยิงได้ยี่สิบเก้าประตูครับเสียไปสิบเก้าประตูครับมียี่สิบสามแต้มครับอยู่อันดับที่สองครับ คือราคาแปลกๆครับเพราะว่าเจ้าบ้านครับอยู่อันดับที่แปดครับมาต่ออันดับที่สองทีเดียวครับ เจ้าบ้านตอนนี้มีสิบเจ็ดแต้มครับถ้าเกิดชนะนัดนี้ก็จะมียี่สิบแต้มครับขยับขึ้นมาอันดับ ที่ห้าเลยทีเดียวครับสำหรับเจ้าบ้านซิดนีย์ครับ แล้วก็แดงแของทีมเยือนครับเซนทรัล เซนทรัลโค้ชมาริเนอร์ครับตอนนี้อยู่อันดับที่สองครับมียี่สิบสามครับ ถ้าเกิดชนะนัดนี้ก็จะมียี่สิบหกครับแต้มก็จะขยับไป ที่อันดับหนึ่งเหลือเพียงสองแต้มเท่านั้นครับ แรงจูงใจดีทั้งคู่ครับแต่ว่าราคาเปิดมานั้นเป็น เจ้าบ้านครับ ซิดนีย์ เอฟ ซี ครับต่อปอปาครับหรือ ศูนย์จุดสองห้า ฟุตบอลฟุตบอลคู่นี้เปิดเกมแรกกันแน่นอนเพราะว่าอันดับหนึ่งถึงอันดับห้านั้น ขอให้อันดับหนึ่งถึงอันดับหกนั้นได้เพย์ออฟครับเพย์ออฟ คือแรงจูงใจนั้นค่อนข้างดีของทั้งคู่เลย เดี๋ยวมาดูผลงานสิบนัดหลังสุด ของการพบกันทั้งคู่ครับมีประตูขึ้นแรกครับแปดนัดจากสิบนัดครับแล้วก็มีสองประตูขึ้นไปในเก้าสิบนาทีก็แปดนัดจากสิบนัดเช่นกันผลงานก็ค่อนข้างดีครับในการพบกันครับมีประตูทุกนัดครับยิงประตูได้ทุกนัดครับส่งทั้งคู่ครับ สำหรับสิบนัดหลังสุดของเจ้าบ้านครับมีประตูครั้งแรกครับแปดนัดจากสิบนัดครับแล้วก็มีสองประตูขึ้นไปในเก้าสิบนาทีก็เจ็ดนัดจากสิบนัดครับผลงานก็ค่อนข้างดี เรามาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับเซนทรัลโคสต์มารินอสครับ มีประตูครั้งแรกครับสิบนัดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับมีประตูครั้งแรกแล้วก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมีสองประตูขึ้นไปใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยขอไปสองประตูในเก้าสิบนาทีครับ ผลงานต้องบอกว่าดีมากๆครับสำหรับทีมเยือนครับวันนี้เจ้าบ้านบุกมากๆโอกาสโดนสวนก็มีครับ เยอะเลยทีเดียวแหละเรามาดูผลงานการทำประตูและเสียประตูนะครับห้านัดหลังสุดก่อนนะครับเจ้าบ้านครับห้านัดยิงได้หกประตูครับเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดสอง เสียไปห้าประตูครับเสียนัดละหนึ่งประตูครับ เรามาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับห้านัดหลังสุดนะครับยิงได้สิบเอ็ดประตูครับเสียเฉลี่ยนัดละ สองจุดสอง ประตูครับโดยเฉลี่ย เสียไปหกประตูครับเสียนัดละ หนึ่งจุดสอง คือกองหน้าคมมากๆกองหลังก็เสียประตูเยอะครับสำหรับทีมเยือนครับเรามาดูสิบนัดกันบ้างครับ สิบนัดของเจ้าบ้านครับยิงได้สิบเอ็ดประตูครับยิงเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดหนึ่ง ประตูเสียไปสิบสามประตูครับเสียนัดละ หนึ่งจุดสาม ประตูครับโดยเฉลี่ยนะครับ มาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับเซนทรัลโค้ชครับ สิบนัดยิงได้สิบเก้าประตูครับเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดเก้า ประตูกองหน้าของทีมเยือนเซนทรัลโค้ชที่ต้องบอกว่า คมมากๆครับยิงประตูได้เยอะครับกองหลังก็เสียไปสิบนัดเสียไปสิบสามประตูครับเสียนัด หนึ่งจุดสาม ประตู คือโดยเฉลี่ยก็เสียประตูทุกนัดครับทั้งเจ้าบ้านและทีมเยือนครับ กองหน้าก็ยิงได้ทุกนัดเช่นกันครับทั้งเจ้าบ้านและทีมเยือนแล้วตามราคาแล้วฟุตบอลคู่นี้ก็มาเปิดเกมแรกกันครับฟุตบอลที่มีหน้าคมทั้งคู่ครับเปิดเกมแรกกันแล้วก็กองหลังเสียประตู ทุกนัด ของทั้งคู่ครับโอกาสมีประตูก็เกิดขึ้นสูงครับแล้วนี่ก็คือตัว VIP ของผมครับเตะบ่ายโมงตรงครับเจ้าบ้านครับซิดนีย์ครับกับเซนทรัลโค้ชมารินครับนี่คือตัว VIP ของผมแล้วก็ตัวแถมอีกเจ็ดตัวครับวันนี้มีแถมทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับ ขออภัยครับแถมหกตัวครับรวมตัว VIP ด้วยเป็นเจ็ดตัวครับ ก็ขอขอบคุณครับทุกท่านครับที่คอมเมนต์ให้กำลังใจผมตลอดครับแล้วก็กดติดตามผมครับ ก็ขอบคุณจริงๆสำหรับท่านที่ชื่นชอบคลิปผมครับก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อกำลังเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีครับเดี๋ยวบ่ายโมงตรงเรามาลุ้นกันครับตัว VIP ตัวแรกสวัสดีครับ